Advancement หรือความเจริญก้าวหน้าของมนุษยชาติในเชิงวิทยาการเนี่ยมันไม่มีที่สิ้นสุดอ่ะมันไม่หยุดนิ่งนะครับแต่ว่าถ้ายิ่งเราไปเร็วเท่าไหร่แล้วเราบริโภคทรัพยากรธรรมชาติเยอะเท่านั้นแล้วไม่คืนกลับหรือว่าการหมุนเวียนเนี่ยมันไม่สมดุลน่ะในที่สุดมันก็เป็นต้นทุนของระบบเศรษฐกิจและสังคม ถ้าเราบอกว่าเรารักลูกรักครอบครัวเราอยากเห็นสังคมที่ดีให้กับรุ่นต่อๆไปไอ้มลพิษต่างๆสิ่งแวดล้อมโลกร้อนโรคระบาดปัญหาต่างๆเหล่านี้มันก็เกิดขึ้นจากเรานั่นแหละเราก็สามารถแก้ไขมันได้หนึ่งในเรื่องที่เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆและเป็นความท้าทายที่ใหญ่มากของโลกที่ทุกคนต้องทำร่วมกันก็คือเรื่องความยั่งยืนเหล่านี้มันเป็นความท้าทายที่เราต้องช่วยกัน ความท้าทายโลกเนี่ยที่เป็นที่ยอมรับกันทั่วโลก สิบห้า ปีเนี่ยมันก็มีอยู่ สาม เรื่อง เรียกว่า สาม ดี แล้วกัน เรื่องแรกก็คือเรื่องที่เราเรียกว่า Digital Transformation ซึ่งวันนี้เราก็รวมเรื่องคำว่า เอ ไอ เข้าไปด้วย ส่วน D ที่สองเนี่ยเราเรียกว่า Deglobalization เกิดขึ้นจากการที่เรามี Multipolar World เกิดขึ้น ก็คือกระบวนการทางการเมืองโลกเนี่ยเดิมมันพยายามขับเคลื่อนสู่ globalization คือโลกเป็นหนึ่งเดียวทางเศรษฐกิจแล้วก็สังคมด้วย แต่นี้พอมันเริ่มแบ่งขั้ว จี เจ็ด หรือ บริกส์ หรือว่าแม้กระทั่งบอกอันนี้มี อี ยู อันนี้เรามีอาเซียน มีจีน มี ยู เอส มันก็เกิดการเราเรียกว่า protectionism ก็คือการตั้งกำแพงขึ้นกลับขึ้นมาใหม่ อาจจะมากมากกว่าในอดีต เพื่อที่จะปกป้องตัวเอง เพราะฉะนั้น deglobalization เนี่ยจะทำให้เกิดสิ่งที่เราต้องปรับตัวใหม่ D ตัวที่สามเนี่ยเป็น D ที่เราจะพูดกันถึงมากที่สุดนะครับ ก็คือเรื่องของ decarbonization หรือการที่เราแก้ไขภาวะโลกร้อน ไอ้ที่ต้องการมากที่สุดก็คือ commitment ของผู้นำของแต่ละองค์กรทั้งภาครัฐและภาคเอกชน Advancement หรือความเจริญก้าวหน้าของมนุษยชาติในเชิงวิทยาการเนี่ยมันไม่มีที่สิ้นสุดอ่ะมันไม่หยุดนิ่งนะครับมาตรฐานชีวิตที่ดีขึ้นของทุกระบบทุกสังคมก็ต้องการที่จะสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆนั้นวิวัฒนาการทางด้านเทคโนโลยีเนี่ยก็ไม่มีวันที่จะหยุดแต่ว่าถ้ายิ่งเราไปเร็วเท่าไหร่แล้วเราบริโภคทรัพยากรธรรมชาติเยอะเท่านั้นแล้วไม่คืนกลับหรือว่าการหมุนเวียนเนี่ยมันไม่สมดุลน่ะในที่สุดมันก็เป็นต้นทุนของระบบเศรษฐกิจและสังคม ต้นทุนที่เราไม่เคยมองในเชิงของเศรษฐกิจในยุค สองจุดศูนย์ หรือ สามจุดศูนย์ หรือแม้กระทั่ง สี่จุดศูนย์ นั้นถ้าเรามองในยุคต่อไปเนี่ย transformation ของเราก็คือต้องไป ห้าจุดศูนย์ ละ ห้าจุดศูนย์ ก็คือการ combine เทคโนโลยีคนแล้วก็ความยั่งยืน แต่ผมพยายามจะนิยามว่า ห้าจุดศูนย์ เนี่ยมันน่าจะเป็นยุคที่เราเรียกว่า sustainable intelligence คือสติปัญญาหรือการมีปัญญารวมทั้งการใช้ปัญญาประดิษฐ์อย่างยั่งยืน สองจุดศูนย์ นี่ก็คือยุคที่เราเป็นนักอุตสาหกรรม เป็นเป็น industrialist เราจะกระโดดจากตรงนี้ไปเป็น ห้าจุดศูนย์ เราจะเป็นยังไงล่ะ transformation เนี่ยมันมี ห้า ด้านที่ต้องทำพร้อมกัน ตัวชี้วัดเนี่ยจะเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวชี้วัดใหม่เทียบกับตัวชี้วัดเก่า ซึ่งตัวชี้วัดใหม่มันมาจากไหนล่ะ ส่วนหนึ่งก็มาจากวิสัยทัศน์ ส่วนหนึ่งก็มาจากเรารู้แล้วว่านี่เป็นเป็นยุทธศาสตร์ และอีกส่วนหนึ่งก็เนี้ยเรารู้แล้วว่ามันเป็น key success factor เป็นองค์ประกอบของความสำเร็จที่จะ transform บริษัท เราเริ่มต้นจากการที่ว่าเอาละเราตั้งเป้าหมายและตัวชี้วัดทางด้านความยั่งยืน โดยมี Sustainable Development Goal สิบเจ็ด ข้อเนี่ยเป็น guidelines แล้วเราก็ดูว่ามันแมปลงมาในธุรกิจเราเนี่ยเป้าหมายเราควรจะเป็นยังไง เราทำได้แค่ไหน แต่เป้าหมายใหญ่ๆมันก็จะเป็นตัว Carbon Neutral Net Zero แล้วก็ Zero Waste ทุกองค์กรก็ทำเหมือนกันหมด เครือเจริญโภคภัณฑ์ก็ทำนะครับ ที่อยู่ในสมาคม Global Compact ประเทศไทยด้วยกันเนี่ยนะครับ ตัวชี้วัดใหม่พวกนี้มันถูกกำหนดเป้าหมาย มันถูกให้ความสำคัญไหมในองค์กร หรือแม้กระทั่งในระดับประเทศนะฮะ แล้วก็ตามมาด้วยเรื่องกลไกตลาด บางทีเราตั้งตัวชี้วัดที่ไม่ได้สอดคล้องกับจุดเจ็บปวดหรือความต้องการ หรือเราสิ่งที่เราเห็นแล้วว่าตลาดมันจะเปลี่ยนนะครับ หรือกลไกตลาดในที่นี้มันจะรวมไปถึงนโยบายของทางภาครัฐด้วย เพราะว่าการที่จะทำบางเรื่องเนี่ยที่สร้างความเปลี่ยนแปลงเนี่ยบางทีอาจจะต้องมี jump start อย่างเช่น tax incentive อย่างเช่น carbon credit อ้าวทำแล้วไม่เสียเปล่านะ เกิดทำเกินเนี่ยขาย carbon credit ได้นะ มันก็เกิด incentive เกิดกลไกตลาดเกิดขึ้น ในการที่จะช่วยกันทำดี ในการที่จะช่วยกันสร้างการดำเนินธุรกิจที่ตอบโจทย์ความยั่งยืน แล้วก็มันก็ตอบโจทย์ไปถึงชีวิตที่ดีของลูกหลานในอนาคตนั่นเอง ซึ่งสองตัวนี้มันจะไปด้วยกัน มันจะเป็นตัวที่สะท้อนซึ่งกัน แล้วก็ตามมาด้วยเรื่องคน โดยเฉพาะผู้นำ ทีนี้ก็มันก็กลับมาที่เรื่องของกรอบความคิดของผู้บริหารพนักงานก็ต้องมีการปรับเปลี่ยน ผู้นำนี้ไม่ได้หมายถึงผมคนเดียวนะ ผู้นำองค์กรในระดับที่ขับเคลื่อนความเปลี่ยนแปลงเนี่ย ซึ่งผู้นำก็จะต้องมีการปรับตัว แล้วก็มีกรอบความคิดที่เราบอกว่าเป็น Open Mind แหละ เปิดกว้างอ่ะ แล้วก็เปลี่ยนจาก สองจุดศูนย์ ก็คือเป็น authoritative คือเป็นลักษณะผู้นำที่ต้องต้องมีอำนาจในการทำงาน <laughs> ไม่งั้นทำไม่ได้ ไปเป็นผู้นำที่เราเรียกว่า collaborative คือพูดง่ายๆคือเป็นผู้นำที่สามารถดึงกำลังของพันธมิตร partner และดึงกำลังในองค์กรเนี่ยออกมาได้ นอกนั้นก็เป็นความพร้อมของคนในระดับที่ปฏิบัติงานนะครับ ซึ่งต่อไปเขาต้องทำงานร่วมกับเทคโนโลยี สมมติช่างในโรงงานอย่างเงี้ย ต่อไปเนี่ยเวลาที่เกิดเครื่องเสียหรือต้องซ่อมบำรุงเครื่องเนี่ย เดิมเราต้องอาศัยความเชี่ยวชาญมา operate เครื่องที่มันมีความซับซ้อนมาก แต่ตอนนี้อาจจะกลายเป็นว่าช่างอาจจะมี เอ ไอ อาจจะมีแว่นที่มี เอ ไอ Assistant พอมองเข้าไปที่เครื่องเนี่ยก็เห็นเป็น operating manual เลยว่าทำอะไรก่อนหลังในการบำรุงรักษาก็ดี หรือในการแก้สถานการณ์ก็ดี เพราะฉะนั้นศักยภาพของช่างก็ก็เปลี่ยนไป ยิ่ง automation เพิ่มขึ้นเท่าไหร่ digitalization มากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยช่างก็ยิ่งมีบทบาทสำคัญมากขึ้นเท่านั้น ถัดไปคืออันที่สี่เนี่ยคือเราเรียกว่า empowerment คือการที่เราสามารถที่จะทำให้คนรุ่นใหม่ๆในองค์กรเนี่ยเขาได้รับอำนาจในการที่จะตัดสินใจมากขึ้น จริงๆแล้ว intelligence สูงสุดขององค์กรเนี่ยมันอยู่ที่หน้างาน ถ้าเราเอาศูนย์รวมมาตัดสินใจอยู่ที่เหมือนกับสมัย สองจุดศูนย์ เนี่ยเราก็ต้องมาตัดสินใจที่ ซี อี โอ หรือ President <laughs> เกือบทุกเรื่อง แต่ต่อไปไม่ใช่ การให้อำนาจคนรุ่นใหม่ การที่เรา empower เขา การที่เราสนับสนุนเขา ให้มีจินตนาการ ให้มีความสร้างสรรค์ ให้มีการทดลองใหม่ๆ ให้ล้มแล้วลุกขึ้นได้เร็ว ล้มและลุกขึ้นแล้วเรียนรู้ ผิดก็ผิดเล็กๆ สำเร็จสำเร็จเล็กๆ แต่ขยายให้มันใหญ่ได้ กระบวนการตรงนี้ก็เป็น transformation ที่สำคัญ มันก็บทบาทของผู้นำก็เปลี่ยน ก็จะกลายเป็น coaching เป็นคนที่คอยเสริมศักยภาพของคนรุ่นใหม่ แล้วสุดท้ายก็เป็นพัฒนาเทคโนโลยีและการ apply เทคโนโลยี ให้แม่นยำถูกต้องแล้วก็ต้องคุ้มทุนด้วย เพราะฉะนั้นการวิจัยพัฒนาการทดลองนะครับ การที่จะขับเคลื่อนการลงทุนในสตาร์ทอัพหรือขับเคลื่อนแบบสตาร์ทอัพคือทดลองทำสิ่งใหม่ๆ ใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ พัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ อันนี้เป็นเรื่อง ห้า transformation strategy ที่ที่เราทำอยู่ จริงๆ เราเริ่มต้นจากการเป็นเครือข่ายก่อน แค่เป็นเครือข่ายกัน แล้วตอนหลังก็ตั้งขึ้นมาเป็นสมาคม โดยมีทาง ยู เอ็น Global Compact เนี่ยให้การสนับสนุน แล้วก็ endorse แล้วก็ในทั่วโลกเนี่ยก็มี Global Compact Chapter ของแต่ละประเทศเนี่ยอยู่แล้ว แล้วก็ collaborate กันอีกที เครือข่ายตอนแรกเนี่ยเริ่มต้นแค่ประมาณสัก สิบสอง สิบสาม บริษัท แล้วตอนนี้ก็เป็นร้อยแล้ว แต่เป็นเป็นบริษัทที่มีห่วงโซ่อุปทานใหญ่ คือคำว่าเป็นร้อยในที่นี้ก็ในเชิงของ Impact ของเศรษฐกิจก็ค่อนข้างใหญ่ ที่ทางสมาคมเนี่ยขับเคลื่อนเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของพวกตัวชี้วัดทั้ง สิบเจ็ด ข้อนะครับ แล้วก็การสร้างสมาชิก แล้วก็รวมไปถึงการสนับสนุนนโยบายที่จะทำให้เกิดความยั่งยืนมากขึ้นนะครับ นอกจากเราทำกันเองอยู่เนี่ย เราต้องมาช่วยขับเคลื่อนในสิ่งที่มันเป็นเรื่องนโยบาย ช่วยผลักดัน แล้วเราก็ปฏิบัติด้วย ungcnt ก็คือต้องไปสนับสนุนพวก Tech Startup ที่เกี่ยวข้องกับความยั่งยืน หรือว่าการนำเอานวัตกรรมของแต่ละภาคฝ่ายของภาครัฐเอกชน แต่ละบริษัทเนี่ยมาแลกเปลี่ยนมานำเสนอมาแชร์กัน เพราะว่าเป็นนวัตกรรมที่นำไปสู่ความยั่งยืน เราไม่ได้แข่งกันเรื่องนี้ คือใน Global Compact เนี่ยก็มี ซี อี โอ มาร่วม แล้วก็มีระดับที่เป็น Deputy ซี อี โอ มาร่วม แล้วก็มี Chief ทางด้านความยั่งยืนของแต่ละองค์กรมาร่วม มาร่วมเสวนา มาร่วมสร้าง Commitment มาร่วมเซ็น Commitment ต่างๆเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะว่าในที่สุดเนี่ยคนเราก็ขับเคลื่อนกันด้วยศรัทธานั่นแหละ แล้วก็ผู้นำก็มีความสำคัญที่จะต้องทำเป็นตัวอย่าง แล้วตัวผู้นำก็ต้องเริ่มเชื่อก่อน เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นเรื่องใหญ่นะครับที่ Global Compact พยายามขับเคลื่อนนะครับ ครั้งล่าสุดเราก็ไปร่วมกับเป็น Science Fair ที่จัดโดยองค์กรพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาตินะครับ อันนี้ก็เป็นศูนย์การเรียนรู้คือเอกชนก็เอา exhibitions หรือว่าเราเรียกว่าเป็น exhibition เชิงประสบการณ์ ไปให้เด็กได้ทดลองได้เห็นในเรื่องของ robotic ในเรื่องความยั่งยืน ในเรื่องการ recycle ในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีในการที่จะบริหารเรื่องของคาร์บอนในเรื่องการเกษตร การใช้โดรนอะไรต่างๆ เหล่านี้นะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยระบบการศึกษาเดิมของเราเนี่ยหรือระบบการทำงานก็ตาม เรามักจะ suppress เด็กเอาไว้ เพราะคุณครูเป็น center ของความรู้เท่านั้นจำให้ได้สอบให้ผ่านทำการบ้านให้เสร็จ ส่งรายงานให้ทัน จบแค่นี้เขามีศักยภาพมากกว่านี้เยอะ แต่ระบบของเรา หรือแม้กระทั่งตัวเราเองเนี่ยเรา suppress เขาไว้ เราเปลี่ยนบทบาทเนี่ยเราไม่ได้เป็นอย่างนั้น เราไม่ได้เป็น center of knowledge แต่เราเป็น facilitator เราทำให้เขาเข้าถึงการค้นคว้าสิ่งใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นศาสตร์หรือศิลป์มันก็จะทำให้เยาวชนคนรุ่นใหม่เราเนี่ยศักยภาพเนี่ยจะมากกว่ารุ่นอย่างผมเนี่ยโอ้โหผมยังคิดไม่ออกเลย อาจจะเป็นร้อยร้อยเท่าอ่ะ คือ cp Group โดยภาพใหญ่ๆก่อน สมมติเราพูดถึงเรื่องของ Carbon Emission เราเนี่ยมีเป้าหมาย Carbon Neutral ในปี สองพันสามสิบ นะครับ อันนี้คือ scope หนึ่ง รวม scope สามเนี่ย Net Zero นะภายในปี สองพันห้าสิบ ในระยะเวลาประมาณสัก เจ็ดแปด ปีที่ผ่านมา ปี สองพันยี่สิบสอง เป็นปีแรกที่ธุรกิจยังโตอยู่ แต่ Carbon Emission การปลดปล่อยคาร์บอนเนี่ยหักหัวลงเป็นปีแรกด้วยมาตรการหลาย ๆ อย่าง ทั้งในแง่ของการใช้พลังงานทดแทน เช่น solar power นะครับ เช่นเรื่องพลังงานน้ำ เช่นเรื่องพลังงานที่เป็น biomass biogas อย่างฟาร์มของ ซี พี เอฟ เนี่ยคาดว่าภายในปี สองพันสามสิบ เนี่ยฟาร์มทุกฟาร์มเนี่ยไม่ต้องใช้ไฟฟ้าจากสายส่งอีกต่อไปแล้ว คือใช้แก๊สจากมูลสัตว์ และใช้ solar power feed ก็เป็นพลังงานสะอาดทั้งหมด แม้ว่าการปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนเราเริ่มหักหัวลง แต่ว่าเอาเป็นว่า carbon neutral สองพันสามสิบ เนี่ย carbon emission ของเราต้องลงไปเหลือครึ่งหนึ่ง สมมุติว่าเดิมคือ เจ็ด ล้านคาร์บอนตันต่อปี ต้องลงไปเหลือ สามจุดห้า ล้าน ตรงนี้เป็นความท้าทายมาก เราก็ต้องเร่งทำเรื่องพลังงานทดแทน เราต้องเร่งไปทำเรื่องของการเปลี่ยนระบบวิธีการเพาะปลูก คือวิธีการเพาะปลูกเดิมเนี่ย อย่างเช่นว่าอ้าวเกษตรกรเผาวัชพืช เราก็ต้องบอกว่าเฮ้ยมี incentive นะอย่าเผานะ เราไถกลบได้ไหม เรามีวิธีการในการที่จะเริ่ม crop ใหม่ยังไง และวิธีการปลูกที่ทำให้เกิดการ absorb carbon แทนที่จะเป็น negative carbon อันนี้ก็เป็นกระบวนการที่เรากำลังกำลัง work อยู่ และเป้าหมายที่มันท้าทายไปกว่านั้นเนี่ยก็คือไปถึง สองพันห้าสิบ ทีนี้มันไม่ใช่ เจ็ด ล้านคาร์บอนตันต่อปีแล้ว มันเป็น เจ็ดสิบ ล้านคาร์บอนตัน ต่อปี เพราะรวม scope สาม เราก็ต้องทำงานกับพันธมิตร อันนี้คือ เอส ดี จี Goals ข้อที่ สิบเจ็ด ทำงานกับรัฐ ทำงานกับพันธมิตรคู่ค้าตลอดห่วงโซ่อุปทาน แต่เท่าที่เราคำนวณแล้วเนี่ยพลังงานลมพลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานน้ำก็ยังไม่พอต้องมีพลังงานไฮโดรเจน และกำลังพูดถึงพลังงานนิวเคลียร์ที่มัน safe นะครับ เช่น microreactor หรือว่า fusion nuclear fusion technology และโดยเฉพาะพลังงานนิวเคลียร์เนี่ยซึ่งมันเป็นชื่อที่เป็นตราบาปนะแต่มันอาจจะเป็นตัวที่ทำให้มนุษยชาติเนี่ยสามารถแก้ปัญหาเรื่องโลกร้อนได้ และใช้พลังงานได้อย่างยั่งยืนมากขึ้น ผมคิดว่าในแง่ของการที่เราคิดถึงอนาคตของของตัวเราแล้วก็ลูกหลานนะเราต้องให้มันเป็นส่วนหนึ่งของเป้าหมายในการขับเคลื่อนทั้งชีวิตประจำวันเรา แล้วก็ทั้งในแง่ของการดำเนินธุรกิจทั้งภาครัฐทั้งภาคเอกชนเนี่ยการดำเนินเศรษฐกิจของเราเนี่ยและสังคมของเราเนี่ยเราสามารถปรับตัวได้ โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ ถ้าเราให้สนับสนุนเขาเนี่ยเขาอาจจะหาวิธีการใหม่ๆ ที่ยั่งยืนได้ดีกว่าเรา อันนี้คือสิ่งที่ผู้นำของทุกองค์กรเนี่ยจะต้องตระหนักว่ามันเป็นคุณธรรมขั้นพื้นฐานของผู้นำ เวลาที่เราผนึกกำลังกันเนี่ยเป็นร้อยๆเป็นพันๆเป็นหมื่นๆองค์กรเนี่ยมันคือเป็นทวีคูณ ผมคิดว่าไอ้พลังขับเคลื่อนเนี้ยยิ่งใหญ่แต่ต้องเริ่มต้นจากการที่เราเราตระหนักรู้ก่อนว่าไอ้ที่เราทำอยู่เนี่ยไม่ยั่งยืน